เออ ไอ้เย็น เขาสิกลับบ้านได้แล้ววะ ผมว่ามันเดึกแล้วเด้
เด็กจังได เพราะก็2 ทุ่มนึง มึงย่านเมียมันบ่บักผา
โอ้ยเรื่องยานเมียเนี่ยมันบ่แมนผมดอก ผมย่านกลับดึก แล้วเจอดีซื่อๆเพราะว่า ผมเจอดีมาแล้ว
มึงห่อยังวะ ผีมันบ่
บ่ให้ฟังจังน้อยแท้ผา มึงไปพ้อจังไหนวะ
ก็มือก่อนนะ ผมขี่รถเครื่องกลับบ้านตอนประมาณเที่ยงคืนนี่แหละ แล้วผมก็พ้อเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างทางอะ แต่ว่าก็บ่ได้สนใจอย่างดอก ก็ ขับรถ ต่อไปซื่อๆอีกประมาณจะกิโลหนึ่งอะนะ แล้วผมก็พ้อเด็กน้อยคนนั้นอีก
เฮ้ย ผีแท้ๆ
ฟังก่อนอย่าเฝ้าสอดได้ยิน คนกำลังตื่นเต้นอยู่เอาต่อผาต่อ
ผมก็ ใจคอบดีนะ ก็เลยตัดสินใจ ขี่รถต่อไป อีกประมาณจาก2 กิโล เสื้อบ่อาย ผมพ้อเด็กน้อยคนนั้นอีก
สัวเลย ผีแท้ๆแล้วมึงเฮ็ดจังไดต่อวะ
ผมก็เลยตัดสินใจจอดรถเลย แล้วก็ สวดมนต์อิติปิโส สวดผิดสวดถูกตามภาษานั่นแหละ แล้วเด็กน้อยคนนั้น มันก็ถือตีนแล้วย่างเขามาหาผมเลย
เฮ้ย แล้วจะไหนต่อวะ
แล้ว มันก็เอิ่นว่า ไอ้มึงเมาแล้วบ่ เห็นขี่รถวนไปวนมาเป็นวงเวียนอยู่ได้ กูเห็นแล้ววิ่นหัวสิบหายว่าสั่นวะ
ปอตั้งใส่มึงเอ้ย
หากินสิ้นบักผา
พอได้บ่
พออะไร
มึงก็พอได้แล้ว
เป็นจังใดมิย่าโทรหาพ่อมึงติดบ่
ติดจ้า
พ่อมึงสิกลับมาตอนใด
พ่อบ่ได้รับสาย แต่ว่ามีผู้หญิงรับสาย
ฮะผู้หญิงรับสาย กลับมามึงตายแน่ๆบักหัวล้าน
เออไอ้เย็นหอดที่ให้ผมแล้วผมจำได้นี่ แล้ว ว่าได้ไอ้ แน่ใจบ่ว่าซื้อย่ำตีนไปฝากไอ้แจงแล้วเนี่ย ไอ้สิรอดนะ
ยำตีนไก่ ว่าให้มันเบิดในบักผา เมียกูเนี่ยมันมักขนาดเลย
อ่า
มื้อนั่นนะเว้ยกูกลับบ้านเวลานี่แหละ แล้วกูก็ซื้อย่ำตีนไก่ไปฝากมัน มันเปลี่ยนจากหน้าบึ้งเป็นห้อยยิ้มทันทีเลย ว่าแต่มึงล่ะเดี๋ยวตัวรอดจังได
เฮ้ย ผมนี่ มีวีซ่าเอาตัวรอดได้กันแล้วกัน ว่าแต่อายเถอะ โชคดีเด้อ
เออโชคดีมาก
น้องมุก
ไปใส่มาเดี๋ยวเดินทางขึ้นผงตะกลับ โทรศัพท์เป็นหยังคือติดต่อบ่ได้ ชักสิเอาใหญ่เลยเด้อคุมื้อนี่ บ่ฮู้จักมือเฮือนเมื่อซ่านเด้อ
น้องมุก คือว่าโทรศัพท์อายแบตเบิดอะที่รัก ที่แรกก็ว่าสิกลับตั้งแต่หัวค่ำแล้วล่ะ แต่พอดีมัวแต่เถียงกับหมู่อายอยู่อะนะ
เถียงอิหยังกระดอกกระเดือเด็กเดือนเที่ยงคืน
ก็หมู่อายนั่นล่ะมันบอกว่า เมียอายบ่งาม อายนี่เถียงข้อเป็นเอ็นเลยเด้ ว่าเมียอายเนี่ยงามที่สุดในหมู่บ้านเลย มันคงสิอิจฉาเด้ สิมีผู้ใดล่ะได้เมียงามส่ำอาย
อีหลีบ่ที่รักคือเป็นตาหักแท้ ที่รักของเมียกลับมาเมื่อยๆไปอาบน้ำอาบท่าไปนอนเถอะ
โอ้ยน่าฮักอีหลี
ผัวกลับมาแล้วจ้าเมียจ๋า อุ้ย ใจเย็นๆก่อนจ้าเมียจ๋า อันผัวซื้ออันต้มตีนยำตีนไก่ของโปรดมาฝากน้ำจ้า
มีย่าโทรไปหามึง มีผู้หญิงรับสาย บอกกูมาเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงคนไหนอยู่กับมึง
ผู้หญิงทางไหน บ่มีดอกโทรศัพท์ไอ้แบ็คเบิร์ด
บ่บอกกูแม่นบ่
โอ้โห
บอกแม่นบ่บอกแม่นบ่ ตายตาย มึงสิลาบ่บอเนี่ยฮะมึงสิลาบ่
เดี๋ยว พักยกก่อนพักยกก่อน มียา บอกพอมาด้วยอีผู้หญิงคนนั้นน่ะมันว่าว่าจังได
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
โอ้
ไอ้ยิน ข่อยขอโทษข่อยผิดไปแล้วให้อภัยข่อยเด้อไอ้ยินเด้อ
มึงคือบ่ถามลูกให้ดีๆเสียก่อนโอ้โห กูระเบิดคำสิวาว หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา
อยากมีสุขภาพดวงตาที่ดีขึ้น
อีลูทีนลูทีนเกรดพรีเมียมนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ช่วยคุณได้
โปรโมชั่นพิเศษ ราคา 680 บาท ลดเหลือเพียง 590 บาท
สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ